แก่นของศาสนาไม่ได้อยู่ที่พระเด่นพระดัง แก่นของศาสนาอยู่ที่พระดี เป็นผู้ที่รักษาหลักพระวินัยได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ได้เป็นแบบอย่าง ได้อย่างสุดๆเป็นแบบอย่างได้อย่างสุดๆให้หมู่ให้คณะได้รู้ได้เห็นให้บาสิกาได้รู้ได้เห็นว่านี่เป็นแบบอย่าง การรักษาหลักธรรมและวินัยเป็นแบบอย่างให้สุดๆแบบนี้ จึงจะเป็นพระดี ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ พระมหากัสสปะเถระเจ้าอย่างนี้ เห็นไหมล่ะ ในการทำสังคายนาครั้งแรก ครั้งที่สองก็พระเรวัตเถระงี้ พระยสเถระงี้ ครั้งที่สามก็คือพระโมคคัลลีบุตรงี้ ท่านก็หนีนี่ ท่านยุ่งเหยิงวุ่นวายพระโมคคัลลีบุตรก็หนีไปอยู่ป่า7 ปีนู่นน่ะ เจ้าสุมหาราชก็สั่ง ข้าทาสบริพารทหารไปอาราธนานิมนต์ ดูที่ท่านยุ่งไหมล่ะ พระอริยบุคคลจริงๆท่านยุ่งไหมล่ะ นั่นเลยพระดี ทุกวันนี้ส่วนมากมีแต่พระอปี พระดีก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะ พ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงใจที่บริสุทธิ์ทรงศีลที่บริสุทธิ์ เหมือนพระองค์สังฆราชอย่างนั้น ส่วนมากที่เราเห็นข้างนอกนี่ มีแต่พระอยากดัง นั่นหลวงพ่อยังไม่เห็นพระอยากดีเลย พอเราเอาพระวินัยออกแสดงปั๊บด่าเราแล้ว เป็นเรื่องที่ลูกเห็นนั่นแหละ แล้วก็รู้ปั๊บอ๋อส่วนมากมีแต่พระอยากดัง ไม่มีพระอยากดี ส่วนมากมีแต่พระอปีพระดีนั่นหายาก นี่เราจึงพูดกับลูกเมื่อวานนี่แหละเจ้าศิลาเมื่อวานนี้ ถ้าเราไม่รวมตัวกันนี่ศาสนาจบแน่ เพราะแก่นถูกทำลายเหลือแต่ต้นไม้ยืนต้นใกล้จะล้มแล้ว ถ้าไหนมีแก่นแล้วเหลือกับพี กับเปลือกกับใบใกล้จะร่วงใกล้จะตายแล้ว นี่ศาสนาเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ นี่แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงภิกษุเน่าไหนภิกษุเน่าไหน ศาสนาจะจมก็พวกเราเป็นคนทำนี่ก็ไปเทศเลเทศเสียงบ้าง ต้องการอยากดัง เดี๋ยวไปสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่บ้างต้องการอยากดัง นั่น นี่ก็ออกเหรียญออกเหรียญออกลิงออกลายรุ่นนั้นรุ่นนี้ก็อยากดัง อะไรที่จะดังหน่อยทุกวันนี้อ้าวไปสร้างพญานาคใหญ่7 หัว 8 หัว 9 หัวก็ว่าไปเพราะอยากดัง ให้ไปกราบให้ไปไหว้ ให้ท่านพญานาคประทานพรให้อย่างนี้งูตัวเดียวจะมาผัดเผ็ดกินไม่ดีกว่าเหรอ นั่นเรื่องของเรื่องมัน สอนการนี้มันก็สอนออกนอกธรรมนอกวินัยทั้งหมด บาตริกาก็ไปกราบไปไหว้ ถูกสอนมาอย่างนั้นนี่ นั่นพญานาคผู้เลิศผู้ประเสริฐเนี่ย ลูกมาขอ มอบกายถวายชีวิตกับพ่อพญานาค พ่อพญานาคช่วยลูกช่วยหลานด้วยนั่นเห็นไหมล่ะก็ดังที่เราเห็นกันนะ พญานาคมันแขวนคอ อยากจะเกิดเป็นพญานาค งี่เง่าไหมล่ะ มนุษย์เรา เป็นมนุษย์แท้ๆเลิศประเสริฐแล้ว เป็นสุคติภูมิแล้วยัง ต้องการกลับไปอยู่ในทุกขติภูมิที่เป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ แปลกนะ นี่หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้แหละ จะออกมาอ้าว ดังแล้วดังเพราะพญานาคแล้ว ดังเพราะบั้งไฟแล้ว ดังก็เทศเลเทศเสียงแล้ว ดังเพราะเครื่องรางของขลังแล้ว ดังไปในทางลบทางนั้นไม่ได้เด่นดังดีในทางบวก นั่นเรื่องของเรื่องมัน พูดถึงว่าถ้าต้องการดังต้องการเด่นก็ขอให้อยู่ในธรรมในวินัยไงที่พูดนี่ก็เหมือนพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ทั้งเด่นทั้งดังทั้งดีทั้งเลิศทั้งประเสริฐ อย่างพวกเราไม่มีที่ เกิดยังไงนี่คนจะรู้จักมาก มีโทรศัพท์โทรศัพท์แล้วก็ออกเฟซออกลิงออกไลน์ที่ หลวงปู่ไม่เคยเป็นนี่ลูกขอแล้วขออีกนี่ ตั้งแต่ที่ไปตามรอยตามปีพ.ศ. 2547นั่น แล้วจะมีอะไรไอ้ปีพ.ศ. 2557นั่น ไปตามรอยตามปีพ.ศ. 2557ได้บริขารคืนมานั่น น่ะ ได้ จีวรที่เรา เอาฝากไว้เอายัดไว้ในโพรงไม้ในป่า ได้อะไรแหละสิ่งของหลายสิ่งหลายอย่างคืนมานั่นแหละ ลูกเขาก็เลยดีอกดีใจ คืนเห็นความอัศจรรย์เห็นป่าเขาลำนาไปที่หลวงปู่ได้อยู่มาเป็นสิบสิบปีนี่ ลูกไม่เคยว่าไม่เคยเห็น คำเทศของพ่อนี่เป็นความจริงทั้งนั้น ดีอกดีใจก็เลย นำสิ่งของนั้นเอาไปออกในเพจเขาก็แค่นั้น เราไม่ได้มีอะไรที่บอกว่ายุ่งเหยิงวุ่นวายนี่ ต่อมาในยังหลังลูกก็เลยขอ อยากจะมีเฟซวัด ก็อนุญาตให้ลูกอีกนะ การเทศ อันนี้มาลูกก็ลูกขอแล้วขอบันทึกการเทศบ้าง เล็กๆน้อยๆวันไหนว่างพอที่จะบันทึกได้ แล้ว เราก็ไม่อนุญาตตอนแรก เราเพราะว่าเราจะหนีอยู่นั่นในปีพ.ศ. 2552 53 54นั่นนะ ทำไปมาก็เอ้า ขอบันทึกตั้งแต่นั้นแหละ ก็เลยมีเครื่องบันทึกเล็กๆนานๆทีบันทึกครั้งหนึ่งบันทึกไว้54ยังไม่ได้บันทึก จะมาบันทึก56 57ปี57บันทึก ถ้าจำไม่ผิดนะ นั่นแหละลูกได้เขียนไอ้ลูกได้ขอโอกาสก็เลยพากันไปพิจารณานี่แหละ ก็เครื่องบันทึกเล็กๆมานั่น ก็จากนั้น ก็ไม่เห็นว่าจะเอาเครื่องตอนนั้นออกมา อะไรมาเผยแผ่อะไรนี่ บันทึกไว้เอาไปมามันก็หายเกลี้ยงไปนั่นก็สาบสูญไปแล้ว ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องที่ขึ้นอยู่บนศาลาที่มีเรื่องแปลกๆมหัศจรรย์เกิดขึ้นนั่นแหละ ผลสุดท้ายก็ทิ้งไปพวกนั้นไม่เหลือแล้ว เอาไปไว้ในคอมของเจ้าจอย ก็ถูกทำลายไปหมดเลยคอมเสียรื้อฟื้นไม่ได้ ก็ไม่มี ผลสุดท้ายนั่นแหละดังที่พูดให้ฟังปี57ก็เริ่มที่จะปรับสภาพใหม่ จน58และก็59เริ่มแล้ว ดูก็ขอนั่นขอนี่เพิ่มไป ไปมาก็ ขอไลฟ์สด นี่ พอขอไลฟ์สด เราก็เลยอนุญาตเพราะกลัวจะคนกลัวคนจะเป็นบาปเป็นกรรมของเรา เห็นไหมล่ะไม่ใช่เจตนาของเรานี่ ไม่ใช่ว่าเจตนาอยากเด่นอยากดังอะไรนี่ ลูกขอแล้วขออีกขอแล้วขออีกก็ตามทำตามวินัยเมื่อมีผู้ขอเลสมควรไม่สมควรพิจารณาดู ถ้าไม่สมควรก็ไม่อนุญาตถ้าสมควรก็อนุญาต เพราะเราไม่ใช่พระอยากเด่นอยากดังนี่ เราต้องการเป็นพระอยากดีตามธรรมตามวินัยและอย่างนี้ตามป่าตามเขารูปเดียวจนตายนั้นจะสะอาดบริสุทธิ์หมดจดเหมือนพระมหากัสสปะเถระเจ้า นั่นเรื่องของเรื่องมัน กับพ่อแม่ครูอาจารย์ในสมัยพุทธกาลที่เป็นพระอริยบุคคลที่ต้องอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายนิพพานตามป่าตามเขา นิพพานตามเงื้อมผาป่าไม้ป่าโลกชัด ตามถ้ำตามภูดูดิ ท่านสบายหายห่วงนี่ไม่ได้มาสนใจกับการก่อสร้าง ที่จะบอกว่าโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่นี่พระก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆนี่ ท่านฉันอะไรบ้างล่ะ มีน้ำปนุปน้ำให้อยู่ป่าอยู่เขาเห็นไหมล่ะ แม้แต่ไอ้นี่ไอ้สีย้อมจีวรนี่ก็ยังไปโน่นโน่นพากันไป วาง อะไรล่ะเอาพวกหินพวกดินอะไรมาถูให้เป็นสีแล้วก็ยอม นั่นลูกเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่า จะอยู่แบบหรูหราฟู่ฟ้าเหมือนสมัยปัจจุบัน ว่าพระสมัยใหม่ ก็ไม่ได้ว่า มีอะไรที่บอกว่าสมัยใหม่ ที่จะบอกว่ามีสิ่งเสริมบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งไม่สมควรที่จะทำลายก็คือพระวินัย ศีลของพระ นี้คือแก่นของศาสนา ที่ส่วนมากมีแต่พระภิกษุเน่าไหนดังที่พูดให้ฟัง นี่แก่นของมันอยู่นี่นะลูกนะแก่นของศาสนาอยู่นี่ พระพุทธเจ้าอยู่นี่ เมื่อเราตถาคตล่วงไปแล้ว หลักธรรมหลักวินัยนั้นเลยเป็นตัวแทนของเราตถาคต เป็นศาสดาแทนเราตถาคต เห็นไหมล่ะ ก็ไม่ได้บอกว่าโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่เป็นศาสดาแทนพระตถาคตเจ้าเนี่ย หรือจะเอายังไง ศึกษากันทุกคนนี่เรียนกันทุกคนนี่ ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องมาบอกหลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่นะ จบด้วยความเคารพแล้ว แก่แล้วใกล้จะตายแล้ว แกจะเข้าโลงแล้วก็เตรียมโลงไว้แล้ว ไม่ทราบว่าจะตายวันไหนหรือจะตอนนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้เขาจะทราบได้ พูดคำนี้แล้วจะได้พูดคำที่สองหรือเปล่าจะตายนั่น ลมหายใจเข้าจะได้ลมหายใจจะออกไหมมันจะตายก่อน นั่นหายใจออกมาแล้วจะได้หายใจเข้ามันจะตายก่อนนั่น เพราะความตายมันจ้องอยู่ตลอดเวลาลมหมดตอนไหนก็ไปตอนนั้น นั่นแหละมันก็มีแค่นั้น และทำไมจึงพากันทำชั่ว มันได้อะไรล่ะ ได้ความพึงพอใจของพวกถือที่ชอบการทำชั่ว ได้ทำลายหลักธรรมหลักวินัยได้ฆ่าพระพุทธเจ้า มีความรู้สึกว่าดีความรู้สึกของพวกท่านทั้งหลายเป็นอย่างนี้ พอห้ามไม่ยอมฟัง ไม่เชื่อ ไม่มีหรอกเรื่องบุญเรื่องบาปกูทำยังไงกูจะเด่นกูจะดัง จะมีคนมาศรัทธามาก กูจะมีลาภสักการะล้นหลาม คนจะบอกว่าข้าพเจ้าเป็นผู้วิเศษ เราจะคิดไปอย่างนั้น